สวัสดีครับ อยู่ผม BenToZero เช่นเคย ก็หยิบแนวน่ารักมาเล่น น่ารักเปล่าก็ดูจากรูปเอาแล้วกัน <laughs> ว่าเป็นแมวที่เป็นแนว 2D นะ แล้วเกมนี้มีชื่อว่า Feed Your Cat ให้อาหารแมวของคุณ ก็เหมือนจะให้อาหารแบบง่ายๆแล้วมั้งผมว่าแต่แมวรู้สึกมันจะ ตัวมันใหญ่เท่ารั้วเลย โอเค ก็จะเล่นให้ดูแล้วกันว่าจะสยองสักแค่ไหนไม่ใช่เกมผีนี่หว่าไปเล่นกันเลยดีกว่า โอเคเข้าเกมมาแล้วก็ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เหมือนเราจะอยู่บ้านหลังหนึ่ง ที่แปลกมาก เตียงสีแดงเตียงไมครับเหรอ ตกใจนึกก็เตียงไมครับแล้ว งงมากรูปแมวน้ำ อะไรวะเนี่ยโอเค ออกประตูกัน อ่ะฮะออกประตูมาปุ๊บ ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมง 6 โมงเป๊ะๆแล้วเราต้องทำยังไง ก็คือเราต้องให้อาหารแมวใช่ไหม แล้วให้ยังไงอ่ะ อันนี้มีที่ ล็อก
It's locked.
อุ๊ย What มีเสียงคนพูดล็อก มันล็อกอยู่ เนี่ยแมวโอ้โหเสียงโอ้น่ากลัว สวัสดีแมว จะแดกกูอุ้ย
This is my cat. I should probably feed it.
กูฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ คือต้องหาอาหารแมวมาให้เหรอ แล้วตรงนั้นอะไร เหมือนเกมที่คล้ายๆเหมือนไอหมาปีศาจนะแต่หมาปีศาจมันคืออะไรวะลืมแล้วไอที่มันเป็นหลายขาผมจำไม่ได้ อี ฮะ เอา what the fuck Among Us คืออะไรอ่ะเราดื่มน้ำอะไรเข้าไป อ้าวแปลไม่ทันด้วย แปลไม่ทันหยิบโทรศัพท์ไม่ทัน เหมือนจะเป็น Among Us แต่ผมไม่เข้าใจนะผมไม่ได้เล่นเกม Among Us ด้วยก็น่าจะห้ามให้ดื่มหรือมันดื่มแล้วมันก็ตาย เป็นฉากจบที่แปลกมากเกมนี้มีฉากจบประมาณ6ตอนนะ6ฉากพูดผิด6ตอนเลยเป็น6ฉากฉากแบบ ไม่ซ้ำกัน นะโอเค ก็ไปเล่นใหม่อีกรอบนึงก็ยังไม่เข้าใจ นี่อะไร นี่อะไร สมุนไพรและเครื่องเทศมันคืออะไรเนี่ย คือ เราทำอาหารได้เหรอ
Very strong poison.
คืออะไร
Probably shouldn't be mixed with cat food.
เฮ้ย นี่ไง
I'm not that good at cooking.
แล้ว เราใส่อะไรไปอ่ะ
Maybe I could find some instructions.
อ๋อ แปลไม่ออก อันนี้เป็น มะ
Just an old room. It's been locked ever since the sale incident.
ฮี อันนี้หิน เลย
This rock has been here since forever.
หิน เริ่มมาเข้าใจ แล้วทำไมเดินช้าๆงง โอเค ตรงนี้ มันเหมือนเป็นคำแนะนำเหรอ เหมือนจะเป็นสูตรอาหารแมวนะ อาหารแมวมีพิษ น้ำซุป 3D ผักกาดหอมเขียอะไรเนี่ย เครื่องเทศผสมทั้งหมดลงในชาม มีอะไรบ้างนะ อาหารแมว มีพิษ อันนี้เหรอ แต่ห้ามดื่มแล้วมะ ผมว่า น่าจะห้ามดื่ม ดื่มแล้วตายแน่นอน อ๋อยงง ก็จะงงหน่อย โอเค ให้ไป
Very strong poison.
อันนี้มันคืออะไร ผมไม่แน่ใจ
Probably shouldn't be mixed with cat food.
โอเค มันมีอีกห้องหนึ่งเฮ้ย หรือห้องที่เรามา ไม่ใช่ อ๋อฮะ ห้องน้ำ อาหารแมว นี่ไง อาหารแมว เราได้แล้ว
I'm not that good at cooking.
เฮ้ย ก็คือ ให้อาหารแมวได้เลยเหรอ
Maybe I could find some instructions.
อ่ะ อ่ะ อ้าว What the fuck เดี๋ยวนะ ขอผมแปลก่อน ก็ผมถ่ายทันนะ ก็คือเป็นฉากจบที่หนึ่งทำได้ดีมาก คุณเลี้ยงแมว คุณจะมีชีวิตต่อไปได้อีกวัน แต่ยังมีอะไรมากกว่านั้น เป็นฉากจบที่หนึ่งเป็นกลาง ก็คือเราให้อาหารแมวได้เลย เราจบฉากไหนบ้างวะ ฉาก1-5ปะ ผมก็ไม่ได้แน่ใจ แต่แน่ใจคือจบก็คือดื่ม ไอ้นั่นไป
My bed. I like sleeping in it.
โอเค ก็ มันน่าจะไม่เกมแนวสยองขวัญแล้วมั้ง โอเค ก็คือเราต้องหาสูตรผสม
My TV.
หมายทีวี
It's displaying a picture of a strange guy.
โอเค ตรงนี้มันล็อกอะ ต้องทำยังไงให้มันไม่ล็อก ไม่ใช่มันมีเวลานะเนี่ย โอเค อาหารแมว เอ้ย มีค้อนเหรอไอชิบหายแล้ว กูโยนในนี่ไม่ได้ อาหารแมวมีพิษ
I'm not that good at cooking.
อ้าย
Maybe.
พี่เกม ไม่เอา โอเค ห้องน้ำก่อนแล้วก็เจอค้อน เอาค้อนไปทุบ โอเคเอาค้อนไปทุบ
It's locked. It's locked.
ไม่เห็นทุบเลย
It's locked.
มันคืออะไรอ่ะ อ๋อเราต้องไปทุบไอ้นั่นไอ้หิน โอเค นี่ได้กุญแจ ขอบคุณมากได้กุญแจแล้ว กุญแจ เอาไปทำอะไรอ๋อเปิดไอ้นี่สิโอเคได้ผักกาด 3D มา <laughs> อ่ะฮะ ต่อไป เราได้ผักกาด 3D อาหารพิษ น้ำซุปเครื่องเทศ กดไม่ได้อันเนี้ย
Poison. Probably shouldn't be mixed with cat food.
หรือต้องเอาอาหารแมว มาใส่แน่เลย หรือเปล่า ผมว่าใช่เหรอมะ
I'm not that good at cooking. Maybe I could find some instructions.
เอ้า What the fuck ไอ้เหี้ยผสมได้หน้าแมวมา ให้แมวแดกตายแน่มึง อ้าวไม่ใช่ห้องน้ำสิ ไอ้เหี้ยแต่หน้าสยองมากหน้าแมวตัวนี้ เหี้ยอะไรเนี่ยแดกสปาเกตตี้ อะไรเนี่ย อ่ะ good end what the fuck ฉากจบที่5อ่ะฮะ ตอนจบที่ดีที่สุด แมวของคุณไม่จำเป็นต้องให้อาหารอีกเลยเพราะอาหารที่คุณให้นั้นดีมากตอนนี้คุณอยู่ในความดูแล คือมึงโดนจับแล้วใช่ไหม ทำร้ายสัตว์ แน่นอนอ่ะฮะแล้วตอนนี้ ไม่รู้ว่าฉากจบไหนดี ก็คือ รู้สึกว่า ฉากจบ ผมจบฉากจบไหนบ้างวะ1 5 6ก็เหลือประมาณ3ฉากจบ โอเคผมไปหา คนอื่นมาดู นะก็คือเป็นคนอื่นที่มาเล่นเกมนี้แล้วเหมือนจะเจอฉากจบทั้งหมด ก็คือเป็นฉากจบที่ให้ แมวกินผักกาด นะ ก็ผมหาไม่เจอจริงๆก็คือต้องไปดูเขา นะเพราะมันงงว่ามันให้ยังไง หรือว่ามันกินได้หมด นะโอเคเดี๋ยวลองกัน ผมมาดูฉากจบอันเดียวก็คือมันยืด เข้าบ้าน What the fuck What the fuck อะไรวะเนี่ย อันนี้มันคืออะไร ฉากจบที่3ก็เหลืออีก2ฉากจบ เป็นฉากจบที่4กับ2ใช่ป่าวะ ถูกแล้ว2กับ4ต้องหาฉากจบนั้นให้ได้ ก็คือผมไปหาดูฉากจบที่3นะ ก็ผมน่าจะเดาได้ว่ามันเป็น ให้กินน้ำแดง อยู่ข้างนอก ผมว่านะ ลองดูเผื่อได้ กินไม่ได้
This is my cat.
แมวกินไม่ได้
I should probably feed it.
แต่กูกินได้ คืออะไรวะเนี่ย โอเค ผมเจอฉากจบ 2ฉากจบที่2นะ ฉากจบที่2คือ ผสมอาหารแมว กับยาพิษ <laughs> คือมึงสื่ออะไรเนี่ย คือมึงสร้างเกมมาแบบให้แมวตายแบบนี้ไปเลยเหรออ่ะฮะ อ่ะให้อาหารแมวด้วยมีพิษ แมวไอเลยชิบหายฉากจบที่2ที่คุณจัดการวางยาพิษและฆ่าแมวของคุณ คุณเป็นมนุษย์ที่น่ากลัวและคุณควรละอายใจ โอ้โห กูผิดใช่ไหมเนี่ย กูเก็บฉากจบ กูผิดใช่ไหมเนี่ย โอเค ก็เหลือฉากจบเดียวละ เป็นฉากจบที่ ต้องใส่รหัสนี่ไง เป็นใส่รหัส แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรหัสตรงเนี้ย มันแก้ยังไงที่ผม หยิบ เอ้ย ที่ผมไอ้นี่มา เคยหยิบ ก็แล้วไม่รู้ก็เลยไปฉากจบที่2นะ ก็น่าจะเดารหัสได้ 2 3 5 3 1 4 3 นี่เหรอ 2 3 5 4 1ฮะ ไม่ใช่เหรอ
1 hour later.
9 2 1 3 8เนี่ย งงอ่ะ งงรหัสมากเลย โอเค ก็ทำได้แล้ว ก็คือเราต้องเอาค้
A stranger.
อ น
I should use it with my hammer.
จาก ห้องน้ำมา เพื่อมาตีประตูอันนี้ นะ โอเค พร้อมไปตีประตูกันดีกว่า ไป ตีประตู ไม่ใช่ตีแบบนี้ดิ
Just an old room.
ก็คือเราต้องไปจุ่มไอ้นี่
It's been locked ever since the sale incident.
ก่อนนี่ เป็นค้อนทองมาเลยทันที อ่าฮะ แล้วมืด ก็คือ อุ๊ย อะไรอะกูมอง What the fuck แมวน้ำอะไรวะเนี่ย คืออะไร ฉากจบนี้ คืออะไรวะเนี่ย
Oh, hey, I've been locked in this room for 11 years. Wait, you aren't the one who locked me in here, are you?
What the fuck?
Well, that doesn't matter now. What matters is killing your cat, who is secretly That poison you gave them earlier didn't actually work.
อะไรวะ เสียงเหี้ยอะไร วะ โอ้
It was just a mind game.
ข้างๆมืดไปหมดเลย
I'm too old for this, but you still have time. Here, have this fork.
ผมก็แปลไม่ได้
Use it to kill the cat and free the universe once and for all.
ด้วยนะ ขออภัยล่วงหน้าไปก่อน What the fuck ทิมมันเหรอ
Goodbye,
ได้เลย
player.
หุ้ย เชี่ย นี่เหรอ ทิมนี่
An old friend of mine.
ไม่ใช่ ที่แมว กูว่าที่แมว แมว ไปที่แมวกัน เริ่มไม่เข้าใจแล้ว ที่แมว
You just made a very big mistake.
ฮะ อ้าว กูก็ฆ่าแมวอยู่ดีอ่ะ เออ อ้าว เฮ้ย แมวสวัสดี มึงจะจำสแกร์กูเหรอ แมว กูไม่ได้ตั้งใจ แมว
So I guess this is it.
กูไม่เหรอ
I always knew that Seal would try to kill me one day and ruin my whole plan.
แปลไม่ออก เสียงมึงไม่ เข้าใจเลย
That room should never have been unlocked.
มันน่าจะ ขึ้นศัพท์ให้นะ
Guess I have to go now. Are you happy with what you did? I hope not. Just know that this is not the end.
น่าหลอนมาก
Goodbye, I'll be seeing you.
แล้ว ต้องทำไงต่อ อ้าว ก็คือจบ โอ้โห ฉากจบ 6 ที่งงมาก โอเค ก็จบฉาก 6 ไปเรียบร้อย เป็นฉากจบที่แท้จริงของเรื่องนี้ <laughs> ก็งานดีและคุณค่าแมว ปลดปล่อยจักรวาลในตอนนี้ไปบ้านและพักผ่อน กลับบ้านและไปพักผ่อน ก็เป็นเกมที่ไม่มีอะไรเลย <laughs> มันไม่ได้สยองไม่ได้อะไรเลย ผมแปลไม่ออกน่าจะไม่เข้าใจ โอเค ก็จบเกมนี้ไปเรียบร้อยนะ ก็ใครอยากเล่นลิงก์ด้านล่าง ผมขอจบคลิปตรงนี้เลยแล้วกัน ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า